สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูสมายอีกแล้ว ในวิชาภาษาไทยนั่นเอง เด็กๆ คะ วันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กนั้น เดี๋ยวครูสมายมีคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้เด็กๆดูนะคะ และเราไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ และที่ผ่านไปนะคะก็คือตัวอย่างกิจกรรมทั้ง ห้า กิจกรรมที่ท่านผู้ปกครองสามารถเอาไปเล่นกับน้องๆได้นะคะ
เด็กๆไปลองทำดูกันนะคะ เด็กๆก็ได้ดูคลิปกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปฝึกกล้ามเนื้อมือกันนะคะ เด็กๆไปกันเลยค่ะ มาที่แบบฝึกหัดหน้าแรกเลยนะคะ เด็กๆ ฝึกเขียนพยัญชนะตามเส้นประพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรนะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ฟอฟันนั่นเอง เด็กๆก็เขียนตามรอยประเลยนะ ลากม้วนหัวจากจุดเริ่มต้นสีดำ ม้วนหัวตามรอยประลงมา แล้วก็เขียนตามรอยประขึ้นไปนะคะเด็กๆ ขีดขึ้นไปเลย เสร็จแล้วค่ะ ฟอฟันตัวใหญ่ของเรา ต่อมาเด็กๆก็มาเขียนฟอฟันตัวเล็กนะ ม้วนหัว ขีดลง ขีดขึ้นตามรอยประเลย ม้วนหัว ขีดลง ขีดขึ้นตามรอยประเลยนะคะ ม้วนหัวออกมาตามรอยปะเลย ที่เหลือเด็กๆเขียนให้เรียบร้อยและอย่าลืมระบายสีด้วยนะคะต่อมาให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะตามรอยปะจอจานค่ะเด็กๆใช่หรือเปล่า อ่าถูกต้องค่ะเด็กๆก็ม้วนหัว เขียนตามรอยปะลงมาตามเส้นลูกศรเลยนะ วูบเสร็จแล้วจอจานตัวใหญ่เด็กๆก็มาเขียนจอจานตัวเล็กด้วยนะคะ ม้วนหัว เขียนตามรอยปะ ม้วนหัวเขียนตามรอยปะ ม้วนหัวแล้วก็เขียนตามรอยปะเหมือนเดิมเด็กๆอย่าลืมเขียนให้เรียบร้อยให้หมดทุกตัวแล้วก็ระบายสีด้วยนะคะ ต่อมาให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะตัว ถูกต้องค่ะชอชิงนั่นเองเด็กๆก็เริ่มจากจุดสีดำม้วนหัว ขีดลงตามลูกศร แล้วก็ม้วนตามรอยปะ ขีดขึ้นตามลูกศรโค้งลงมาเรียบร้อยแล้วชอชิงตัวใหญ่ของเราเราก็มาเขียนชอชิงตัวเล็กกันนะคะม้วนหัวโค้งตามรอยปะ แวบ ม้วนหัวขีดลงโค้งตามรอยปะเลยนะ อ่าเด็กๆนะคะตั้งใจเขียนมันเขียนบ่อยๆก็จะเขียนสวยงามนั่นเอง ที่เหลือเด็กๆอย่าลืมเขียนให้ครบทุกตัวด้วยนะคะและอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆฝึกกล้ามเนื้อมือโดยการเขียนพยัญชนะตามเส้นประไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆมันฝึกฝนบ่อยๆเขียนบ่อยๆตั้งใจทำเด็กๆก็จะเขียนได้กล้ามเนื้อมือของเราก็จะแข็งแรงต่อไปเด็กๆไปที่ไหนก็ตามนะคะอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆก็อย่ากาดตกนะคะไม่อย่างนั้นเราอาจจะไม่สบายได้ด้วยความเป็นห่วงจากคุณครูทุกๆคนในโรงเรียนแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย